ครับโอ้โหของดีๆแบบนี้ใครก็อยากได้สามีขาวลงทุนครับถอดทองแลกรอยัลดีเลยครับโอ้โหแม่ของเขาดีจริงๆคำเตือนรับประทานวันละไม่เกินสี่ซองเด็กและทารกไม่ควรรับประทาน
ชมภาพช้าครับเนี่ยเทิดศักดิ์นี่ระดมขวาซ้ายเลยอัดเต็มที่ครับไปดูการยกการ์ดรับของทางด้านมาร์คซาเลสนะครับอ้าวแล้วครับอีกโดนเหมือนกันโดนฮุกซ้ายเหมือนกันครับ แต่ก็ยังเนี่ยครับมาถึงยกสุดท้ายแล้วครับ น็อกได้หรือไม่ครับ
ขอบคุณบริษัทฮอตพอตจำกัดมหาชนนะครับน้ำดื่มเรเจนซี่ครับกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่างโซโล เห็ดหลินจืออบแห้งครับคัดพิเศษตรามังกรพังอาจฟ้าโดยในห้างโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดรอยัลดีประเทศไทยนะครับ
แล้วก็โรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินนะครับเปิดรับสมัครนักเรียนเตรียมอนุบาลป หก โรงเรียนสามภาษาครับเรียนห้องแอร์โรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินครับ มาดูนี่ยกสุดท้ายเลยครับน็อกได้หรือเปล่าเทิดศักดิ์มาดูครับตอนนี้เดินแล้วนะครับมาร์คซาเลส เดินด้วยแล้วเอาแล้วครับ ว่าไงครับสิบสองยก มีเหี่ยวมียุบกันหรือเปล่าเนี่ยวัดกันเลยครับ โอ้ยซ้าย เอาคืนเลยครับเทิด เบาเทิดของเรานะครับ ใส่แหลกเอามาแลกกันยกสุดท้าย โอ้โหนี่ครับเทิดศักดิ์กับลำตัว
ครับ
เทิดศักดิ์ขึ้นบน โอ้โหนี่ครับ มาสาเลก็ไม่โอ้ยโดนเอาประคันเข้าไปครับเอาประคันซ้ายเอ้าอันนี้มันชนแล้วลงหรือเปล่าคุณสุนันท์ครับลงไป โอ้โห
โอ้โหเต็มๆเลยนะครับชุดนี้ทั้งลำตัวทั้งใบหน้า แม่แต่มาร์คซาเลสก็ ค่าทรหดสูงมากนะครับ อ้าวอ้าวพยายามจะยังไงครับมาร์คซาเลส ถอยออกมา เทิดศักดิ์จะเร่งอีกชุดหรือเปล่าครับโอ้โหหัวไปโขกกันครับคุณสารชัย
โอ้โหศีรษะชนศีรษะนะครับ
แม่ใช่ครับโขกกันครับ
นี่ขนาดซ้ายกับซ้ายนะฮะ
<laughs>
โอ้โห
ยังเหนียวอยู่ครับยังไม่มีแผลแตกครับ
ยังไม่มีอะไรครับ ครับ
คุณหมอไม่ต้องทำงานครับ
มาตอนนี้เทิดศักดิ์มันก็จะเล่นฝีมือดักต่อยดักคุมเกมแล้ว
อืม
ซาเลสเดิน
เทิดศักดิ์เขาก็พยายามจะพิสูจน์ให้ให้แฟนผู้ชมได้เห็นว่าในวัยสามสิบสองกะหลักเนี่ยก็ยังสามารถยืนระยะได้ทั้งสิบสองยก
ครับ ฮะ สิบสองยกสบายๆครับ
แล้วก็ ออกหมัดตลอดเลยนะอ่าทั้งเชิงรุกเชิงรับคือถอยแต่ก็ถอยต่อย
ใช่
เดินก็เดินอัดนะครับก็ต้องต้องชมอ่าเทิดศักดิ์ด้วยแล้วก็ทีมงานของสิบสามเหรียญพระรามเก้าคุณสมชัย
อ้าวครับ ฮะ ครับอีสานพระเก้าคุณหนุ่มเอาเอาช่วงท้ายเอาช่วงท้ายเอาดิใครที่ใครอยู่ครับเอาดิ
เอ้าตีวันเอ้า เอ้า น็อกได้ไม่ได้ แรกเลยใครที่ใครอยู่ครับโอ้โห
โอ้โห
หมดยกสิบสองครับโอ้โห แม่ พักสักครู่หนึ่งครับ
พักสักครู่ครับ
เติมวิตามิน A และก็ บี สอง ในนมไหมครับงั้นเพิ่มแคลเซียมไหมครับงั้นไม่ต้อง ของเราก็มีอยู่แล้ว
เพราะเราดูแลด้วยความรักน้ำนมของเราจึงให้ประโยชน์ทั้งโปรตีนวิตามิน A บี สอง แคลเซียมธรรมชาตินมหนองโพนมโคแท้ๆ
มหาชัยวิลล่ากลางสาธารณูปโภคครบครันมหาชัยวิลล่ารุ่งเรืองคู่เมืองมหาชัยติดถนนใหญ่บริหารงานโดยคุณนฤทธิ์สิงหวังชา
การประกอบธุรกิจด้านนี้ความซื่อตรงเป็นสิ่งสำคัญผมยึดมั่นในหลักการนี้ครับ
ครีมแต่งผมดำมาโนดาร์คแฮร์ช่วยลดปัญหาผมหงอกขาว สบู่สกินเดียวแหลมทองการแพทย์ ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรแก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอของแหลมทองการแพทย์มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสงชนิดน้ำเป็นยาแผนโบราณสรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกายยาบำรุงร่างกายกลิ่นผลไม้รวมตราหมอเสงชนิดน้ำเป็นยาแผนโบราณสรรพคุณเป็นยาบำรุงร่างกาย
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเสงและร้านขายยาทั่วไป call center โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด แปด
มาชมไฮไลท์การชกระหว่างเทิดศักดิ์กับมาร์คซาเลสกันนะครับ จะเห็นได้ว่าเกมเนี่ยเทิดศักดิ์เปิดเกมลุยแล้วก็ซาเลสนี่ตั้งรับแล้วคอยสวนเป็นระยะระยะครับ การออกหมัดอะไรต่างๆนี่เป็นมวยซ้ายเจอกับซ้ายนะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะเก็บได้ครับดูครับเนี่ยพยายามปลดการ์ดเต็มที่ครับแต่ซาเลสเนี่ยป้องกันตัวดีด้วย แต่ละมุมนะครับเนี่ยมุมนี้เนี่ย เรียกว่าศีรษะ คลุกกันแล้วก็เนี่ยครับเทิดศักดิ์ก็มีซ้าย แต่ป้องกันตัวเหนียวแน่นมากครับทางด้านมาร์คซาเลส นี่ดูอีกมุมหนึ่งนะครับภาพสวยๆช่องเจ็ดสีครับ เอาละครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาที่บนเวทีครับ
เย็นสบายจังป้าป๋า
ก็เนี่ยให้ลมแรงมาตั้งแต่รุ่นป้าป๋าแล้ว
อ๋อลมแรงขนาดนี้ไม่บอกก็รู้พัดลมโอกาว่า
พัดลมโอกาวาเทคโนโลยีแห่งคุณภาพชีวิตโอกาวา
มาโนโปรวิแทค มาโนโปรวิแทคประกอบด้วยวิตามิน A D บี หนึ่ง บี สอง บี หก และวิตามิน ซี มาโนโปรวิแทคช่วยบำรุงร่างกายมาโนโปรวิแทคจากแหลมทองการแพทย์
ตามคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เติมวิตามิน A และก็ บี สอง ในนมไหมครับงั้นเพิ่มแคลเซียมไหมครับงั้นไม่ต้อง ของเราก็มีอยู่แล้ว
เพราะเราดูแลด้วยความรักน้ำนมของเราจึงให้ประโยชน์ทั้งโปรตีนวิตามิน A บี สอง แคลเซียมธรรมชาตินมหนองโพนมโคแท้ๆ
ซินเนจี้ขวด
ซินเนจี้ขวดซินเนจี้ขวดซินเนจี้ขวด
สดชื่นสดชื่นจริงๆ
ซินเนจี้ขวด
สดชื่นว้าวว้าวว้าวใครดื่มก็สดชื่นเลือกความสดชื่นเลือกซินเนจี้
ท่านผู้ชมครับ ผลคะแนนของในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ INTERIM คะแนนที่ออกมานะครับก็มียังซุปชิมให้เทิดศักดิ์หนึ่งร้อยยี่สิบ มาร์คซาเลสหนึ่งร้อยแปด ชูชาติเก้ากิจให้เทิดศักดิ์หนึ่งร้อยสิบแปด มาร์คซาเลสหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็เฉลิมประหยัดทรัพย์ให้เทิดศักดิ์หนึ่งร้อยยี่สิบ มาร์คซาเลสหนึ่งร้อยแปด เป็นนั้นว่า The winner Red Corner เทิดศักดิ์ก่อเกียรติยิม เป็นผู้ชนะนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่านปรีชาจตุรงค์เสรีกุลประธานหน่วยการเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคม ประธานกรรมการบริษัทแกรนด์แอนด์แกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปท่านปรีชาจตุรงค์เสรีกุลพร้อมทั้ง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ววันนี้ประธานจัดนะครับ ท่านดรเฉลิมพลเจษฎางกูลณอยุธยานายกเทศมนตรีเมืองลาดสวายจังหวัดปทุมก็ร่วมแสดงความยินดีวันนี้ในนามของท่านปรีชาสนับสนุนกันมายาวนานจะเป็นก่อเกียรติกรุ๊ปหรือแม้กระทั่งท่านเฉลิมพลด้วยนะครับนี่นะครับในนามของ เอ็ม